โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในตอนนี้เราก็จะมา ทำการแฮ็กเวลาในตัวเกมกันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราอาจจะอยู่ในเวลาตอนเที่ยงเนาะเราก็อยากให้เปลี่ยนเวลาในตัวเกมเนี่ยให้เป็นตอนเช้าหรือว่ามืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะทำยังไงนะสิ่งแรกนะครับ เราก็ต้องอาจจะต้องหาตัวเลขเวลาในเกมนะครับ เพื่อให้เราสามารถค้นหามันได้นะครับ ก็ซึ่งอย่าง GTA เนี่ยเราสามารถกดเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ ดูเวลาได้นะหรือ เรากด ESC ก็ได้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีเวลาบอกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แถมตัวเกมมัน stop ให้ด้วยนะครับ เวลาไม่เดินเนาะ อ่ะเราก็มาลองค้นหาดูนะครับ ผมจะลองค้นหาจากตัว นาทีแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันถูกอัปเดตได้เร็วดีนะครับ ถ้าเราเปิดโทรศัพท์ดูเนี่ยก็จะเห็นว่า ในหน่วยนาทีเนี่ยมันจะประมาณสัก 1-2 วินาทีนะครับ มันก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ มันก็จะไวในการค้นหาของเรานั่นเองนะครับ ก็ ผมก็จะค้นหานะครับ โดยหานาทีที่ 10 นะครับ กด first scan ไปนะครับ แล้วก็ทำให้ค่ามันเปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็มาดูอีกรอบหนึ่งเป็น 11 แล้วนะครับ ก็พิมพ์ 11 นะครับ ทีนี้มันเจอประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้เป็น 12 นะครับ แล้วก็พิมพ์ 12 ไปนะ โอเค เจอประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันมี static address ด้วยนะครับ เพราะงั้นผมจะลอง แก้ไขตัว static address แล้วกันนะครับ อาจจะแปลงเป็นสัก 30 แล้วดูซิว่าในเกมมันเปลี่ยนแปลงไปด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ในเกมก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ถ้าเรา freeze ไว้เนี่ย หรือว่ากด active ไว้เนี่ย ในเวลาในตัวเกมมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะอยู่ที่ 32 อยู่ตลอดเวลานะ อ่ะทีนี้เราก็ได้ค่าตัวที่มันเป็น หน่วยเวลาแล้วเนาะเราก็อาจจะบอกว่า minutes แล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจผมพิมพ์ถูกไหมนะ น่าจะใช่แหละ ทีนี้เรามาดูที่ memory region กันบ้างนะครับ แน่นอนครับมันจะมี เวลาที่อยู่ใกล้ๆเคียงกัน ซึ่งตอนแรกเนี่ยของทุกคนมันน่าจะเป็น byte hex นะครับมันจะขึ้นแบบนี้เนาะ ถ้าเราดูแบบนี้มันก็ถามว่ามันดูได้ไหมมันก็ดูได้แหละนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีค่าเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่รู้นะว่ามันเป็นเลขอะไรนะ ถ้าเราไม่ได้เก่งในการแปลงเลขฐาน 16 ให้เป็นเลขฐาน 10 นะ เพราะงั้นเราก็ใช้ cheat engine เนี่ยในการแปลงดีกว่านะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ display type นะครับ แล้วก็เลือกที่ 4 byte decimal นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็น หน่วยเวลานะครับ ก็คือหน่วยของนาทีนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้หน่วยชั่วโมงของเราเนี่ยมันคือ 13 นะครับ ถ้าดูใกล้ๆกันเนี่ยมันก็จะมีเลข 13 อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็คิดว่าไอเนี่ยมันน่าจะเป็นหน่วยเวลานะครับ ผมก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ add this address to the list นะครับ ก็เพิ่มเข้ามานะ แล้วผมก็จะบอกว่า hour นะครับ ประมาณนี้กัน ผมไม่มั่นใจภาษาอังกฤษเท่าไหร่ อ่ะ 13 นะครับ ผมอาจจะลองเปลี่ยนเป็นสัก 23 นาฬิกาดูแล้วกันนะครับ ดูซิว่าท้องฟ้ามันจะมืดหรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่ามันมืดนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้แล้ว หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น 12 นาฬิกานะครับ ก็คือตอนเที่ยงเนาะ แล้วดูซิว่าท้องฟ้าสว่างไหม ก็สว่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถหาตัว ค่าเวลาได้แล้วนะ ก็คือเราจะเปลี่ยนแปลงเวลาในเกมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ยังไงก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.